ถอยไปสิหางนอน ข้าจะได้ทำการต้อนรับแขกของเราอย่างเหมาะสม อวดาเคดาฟลา
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราอยากจะพาทุกๆคนนั้นไปพูดคุยกันเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆอยู่เรื่องราวหนึ่งครับผมคิดว่าเรื่องราวนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันแบบคร่าวๆเท่านั้น หรือบางทีพวกคุณอาจจะไม่เคยใส่ใจเรื่องราวนี้เลยก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราขอตั้งชื่อสถานการณ์นี้เอาไว้ว่าโศกนาฏกรรมของแฟรงก์ ไบรส์ครับก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะเล่าถึงเหตุการณ์นี้เราอยากจะขออนุญาตพาทุกๆคนนะครับไปทำความรู้จักกับชายคนนี้ก่อนครับว่าเขาเป็นใคร หลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักเขาครับแต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแต่เชื่อเถอะครับว่าพวกคุณเคยเจอเขาแล้ว ในภาคที่ 4 ภาคถ้วยอัคนี ใช่แล้วครับชายคนนี้คือตาแก่ที่โผล่มาตอนแรกนั่นเอง คุณยังจำได้ไหมครับ นากินีบอกว่ามีตาแก่มักเกิลเฝ้าบ้านอยู่หน้าห้องนี้ ถอยไปสิหางหนอน ฉันต้อนรับแขกของเราอย่างเหมาะสม ใช่แล้วครับลุงคนนั้นนี่แหละ คือต้นเหตุการณ์ของเรื่องนี้ เอาล่ะครับ มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับต้นกำเนิดของชายคนนี้ครับ แฟรงก์เกิดในปี 1917 ครับเป็นมักเกิลธรรมดาทั่วไปเท่านั้นเขาเป็นชายที่มีอารมณ์หุนหันพลันแล่น โมโหง่ายเขาเกิดมาอยู่ภายใต้ชายคาของตระกูลลิดเดิล เขาอยู่ที่นั่นครับกระทั่งต่อมาในปี 1939 ช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กำลังระอุครับตอนนั้นด้วยวัย 22 ปีของเขาครับเขารับใช้ชาติและประจำการเป็นทหารมากถึง 3 ปีก่อนที่ในภายหลังนั้น เขาจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับในภายในสงครามนั่นแหละครับ ถึงแม้นะครับว่าเขาจะรับใช้ชาติอย่างสมศักดิ์ศรีแต่พิษของสงครามนั้นทำให้เขากลายเป็นคนกึ่งพิการเลยทีเดียวเนื่องจากขาข้างหนึ่งของเขาครับมันไม่สามารถรักษาได้อีกเลย ต่อให้รักษากี่ครั้งต่อกี่ครั้งมันก็ยังคงแข็งเหมือนเดิม ท้ายที่สุดครับทำให้แฟรงค์จึงจำใจต้องปลดประจำการซะและกลับไปยังบ้านเกิดของเขาที่ลิตเติ้ลแฮงเกอร์ตันเขากลับมาที่นั่นครับในปี 1943 เขาเป็นชายที่ไม่ชอบคนเสียงดังหรือผู้คนมากมาย แต่ยังไงซะครับเขาเป็นคนที่ขยันมากๆเขาเริ่มทำงานให้กับตระกูลลิดเดิลอีกครั้งหนึ่งในยุคนั้นนะครับเป็นยุคของโทมัสลิดเดิล ผู้ที่เป็นปู่แท้ๆของลอร์ดโวลเดอมอร์นั่นเอง และลูกชายของเขาอย่างทอมลิดเดิล ผู้เป็นพ่อแท้ๆของลอร์ดโวลเดอมอร์ และแมรี่ลิดเดิลสตรีที่เป็นภรรยาของทอมอย่างถูกกฎหมาย ไม่ใช่เมโลเป้นะครับ แฟรงค์อยู่กับตระกูลนั่นแหละครับมายาวนานมากๆครับและมันนานพอที่จะทำให้ตระกูลนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล เหตุการณ์โศกนาฏกรรมนั้นเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมครับปีนั้นปีที่โวลเดอมอร์อายุได้ 16 ปี ตอนนั้นครับเขากำลังตามหาตัวจริงของพ่อของเขา เนื่องจากเขาหมดศรัทธาในตัวแม่ที่แม่ของเขานั้นยอมพ่ายแพ้ให้แก่ความตาย เขามีความเชื่อว่าพ่อของเขาอาจจะเป็นพ่อมดผู้วิเศษก็ได้ ทว่าสิ่งที่เขาคาดคิดนั้นกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้น เมื่อเขารู้จักปากความจริงของคนในตระกูลกอนที่เป็นลุงแท้ๆของเขานั่นเอง ว่าพ่อของเขานั้นเป็นเพียงแค่มักเกิลธรรมดาเท่านั้น ภายในไม่กี่วินาทีครับ ฝันของทอมริดเดิลแตกสลายเมื่อรู้ว่าพ่อของเขานั้นเป็นเพียงแค่มักเกิลโสโครกเท่านั้น ในวันนั้นนั่นเอง มันเลยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นครับ ทอม มาวาโล ริดเดิล บุกเข้าไปที่บ้านของตระกูลริดเดิลและสังหารคนอย่างเลือดเย็นไปถึง3คน ปู่ พ่อ และภรรยาใหม่ของพ่อ จริงๆแล้วในเหตุการณ์ในเย็นวันนั้น แฟรงค์เห็นทอมนะครับ กระโดดข้ามรั้วเข้าไป แต่เขาก็ไม่ได้เอะใจอะไร คิดซะว่าอาจจะเป็นเพียงแค่เด็กที่มันซุกซนไปวันๆเท่านั้น เขาไม่รู้เลยครับว่า มันจะเกิดเรื่องราวร้ายๆขึ้น กระทั่งในเช้าวันรุ่งขึ้น เสียงกรีดร้องของสาวรับใช้ดังสนั่นลั่นครับ เมื่อเห็นศพทั้งสามตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ เมื่อตำรวจมาถึงครับ สิ่งเดียวที่ตำรวจสันนิษฐานก็คือ แฟรงค์เป็นฆาตกร สาเหตุที่ตำรวจสันนิษฐานเป็นเช่นนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่ากุญแจที่แฟรงค์มีนั้นสามารถเข้าออกตระกูลนี้ได้อย่างสบายๆเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ทราบแรงจูงใจก็ตาม แต่เขามีความเชื่อว่าแฟรงค์นี่แหละคือฆาตกรที่แท้จริง แต่อย่างที่เรารู้กันครับ การตายของตระกูลพวกนั้นตายด้วยเวทมนต์ ไม่มีเสียง ไม่มีกลิ่น ไม่มีบาดแผล ไม่มีร่องรอย มันเลยทำให้ไม่มีการเอาผิดแฟรงค์ครับ เนื่องจากว่าไม่พบสาเหตุการฆาตกรรมอย่างชัดเจน แฟรงค์จึงถูกปล่อยตัวออกไป แต่ทว่าเรื่องราวมันกลับไม่เป็นเช่นนั้นครับ เมื่อชาวบ้านแถวนั้น ต่างคิดไปเตลิดว่าแฟรงค์นี่แหละคือฆาตกร ไม่มีใครเชื่อแฟรงค์ครับ ไม่มีใครเชื่อว่าแฟรงค์คือผู้บริสุทธิ์ ข่าวนี้ครับแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ไม่มีใครเชื่อคำของแฟรงค์ ถึงแม้ว่าแฟรงค์เองจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม จริงๆแล้วแฟรงค์เองก็ไม่ค่อยได้พยายามอะไรสักเท่าไหร่หรอกครับ เนื่องจากแฟรงค์ก็ไม่ค่อยใส่ใจใครอยู่แล้ว จะพูดยังไงก็พูดไป แต่เรื่องราวมันก็สงสารถึงขนาดที่ว่า ชาวบ้านถึงขั้นเคยพูดนะครับ ว่าถ้าเกิดแฟรงค์มีความคิดมากพอ เขาควรรู้ว่าเขาควรจะไปจากที่นี่ แต่ยังไงซะที่นี่คือบ้านของแฟรงค์ครับ แฟรงค์ไม่มีที่ไปอีกแล้วนอกจากที่นี่ เขาเลยยังอยู่ที่นี่ต่อไปครับ กระทั่งเขาเข้าวัยชรา แม้จะแก่ตัวไปครับ แต่แฟรงค์ก็ยังคงทำงานให้กับตระกูลริดเดิลอยู่ โดยทายาทของตระกูลริดเดิลนั่นเองครับที่เขามาสืบทอดคฤหาสน์ต่อ ญาติคนนั้นเขาไม่สนใจหรอกนะครับว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเขาไม่สนใจจากปากคำว่าแฟรงค์เป็นฆาตกรจริงไหมถึงยังไงซะเขายังคงให้เงินแฟรงค์อยู่ครับเนื่องจากแฟรงค์ยังทำงานเป็นคนสวนของเขาอยู่ แต่อย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่ครับแฟรงค์เป็นตาแก่ที่ไม่มีลูก ไม่มีเมียเขามีเพียงแค่ตัวของเขาคนเดียวเท่านั้นครับไร้ญาติขาดมิตรและปราศจากคนข้างกายบนโลกใบนี้อย่างแท้จริง โลกมันโหดร้ายกับเขามากนะครับแต่มันยังโหดร้ายไม่เพียงพอ พอในครบรอบวัย 77 ปีของเขา เขาตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความปวดขาของเขาอย่างเช่นเคย เขาปวดขามาแบบนี้ตลอดเลยครับตั้งแต่เขาเริ่มแก่ขึ้นมา และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันของเขา แต่ทว่า ในค่ำคืนวันนั้น เขาสังเกตเห็นว่าในคฤหาสน์ริดเดิลมีแสงไฟอยู่ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในคฤหาสน์แต่มันกลับมีแสงไฟ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย แฟรงค์เคยมีปัญหากับเด็กแถวนั้นครับเด็กๆในหมู่บ้านต่างคิดว่าแฟรงค์คือฆาตกรพวกเขาเลยหาวิธีกลั่นแกล้งแฟรงค์มากมายไม่ว่าจะเป็นการปาหินใส่เขา ขี่รถจักรยานหรือเหยียบย่ำดอกไม้ที่แฟรงค์พยายามปลูกหรือแม้กระทั่ง พยายามพังประตูและบุกเข้ามาในบ้านของเขาเพื่อเป็นการท้าทายความกล้าของเด็กพวกนั้น เด็กพวกนั้นนะครับไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่ามันแท้จริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรแต่พวกเขาครับฟังจากปากของชาวบ้านแบบปากต่อปากเท่านั้น และค่ำคืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคืนเช่นเดียวกันครับที่แฟรงค์คิดว่าเด็กๆพวกนั้นน่าจะกลั่นแกล้งเขาอีกเช่นเคย เขาก็ออกไปข้างนอกครับเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านริดเดิลเขาไม่มีโทรศัพท์ที่จะโทรหาใครหรือแม้กระทั่งโทรหาตำรวจครับเพราะเขาไม่เชื่อใจตำรวจอีกแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์แย่ๆกับเขา นั่นจึงพาทำให้ตาแก่วัย 77 ปีต้องหอบสังขารไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าร่างกายของเขาจะเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม คุณลองคิดดูครับคนแก่อายุ 77 ปี ในหนังนะครับมันอาจจะดูซอฟต์มากๆแต่ในฉบับนิยายเนี่ย มันบาดลึกหัวใจเรามากๆเลยครับ คุณแฟรงค์นะครับเขาเดินเข้ามาในคฤหาสน์ครับและมันก็ใกล้มากพอที่เขาจะได้ยินเสียงของใครบางคนกำลังพูดคุยกันอยู่ นั่นคือโวลเดอมอร์ หางหนอนและก็ใครบางคนอีกคนหนึ่ง พวกเขากำลังคุยกันอะไรบางอย่างซึ่งแฟรงค์ไม่ได้ยินเขาเลยพยายามใช้หูขวาของเขาครับเพื่อพยายามฟังว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยวัยของเขา77 ปี หูของเขาครับมันตึงและเขาไม่ได้ยินอะไรเลยทั้งสิ้นเขาก็พยายามฟังครับสิ่งที่เขาได้ยินมันมีเพียงแค่มักเกิลและควิดดิช แต่มันมีอะไรบางอย่างอีกเขาต้องลองฟังดูมากขึ้นกว่านี้ อ๋อ ใครบางคน ผู้หญิงที่จะถูกฆ่าอย่างสนุกสนาน และแผนการที่จะฆ่าเด็กคนหนึ่ง เมื่อแฟรงค์ได้ยินเช่นนั้นแล้ว ถึงแม้นะครับว่าเขาจะเป็นคนแก่ที่โลกใบนี้เนี่ยไม่พร้อมจะต้อนรับเขา แต่เขาไม่ได้ยินเหตุการณ์พวกนั้นครับ ถึงแม้นะครับว่าโลกนี้จะไม่ต้อนรับเขาอีกแล้ว แต่ตาแก่คนนี้ยังมีไฟมากพอที่จะปกป้องคนอื่นครับ เขาอยากจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับตำรวจ เพื่อให้ตำรวจนั้นได้มาระงับเหตุได้ทันก่อนที่จะเกิดเหตุ แต่มันสายเกินไปซะละครับ เมื่อนากินีมาบอกกับโวลเดอมอร์ว่ามีตาแก่มักเกิลอยู่หน้าประตู มันช้าไปแล้วครับโวลเดอมอร์ได้ต้อนรับมักเกิลคนนี้อย่างเหมาะสมจริงๆ ถึงแม้นะครับว่าแฟรงค์จะบอกว่ามีภรรยารอเขาอยู่ที่บ้าน มันเป็นคำโกหกที่โวลเดอมอร์รู้ครับ แต่ ได้ยังไงครับ หลังจากนั้นที่โวลเดอมอร์นั้นได้เปิดเผยร่างที่แท้จริงของเขาให้มักเกิลแก่คนนี้ได้ดู เสียงของแฟรงค์นั้นได้ตะโกนลั่นด้วยความกลัว มันดังมากเพียงพอครับ ที่จะบดบังเสียงของโวลเดอมอร์ที่ร่ายคำสาปพิฆาตใส่ร่างกายของเขา ศพของเขานอนอยู่ที่พื้น และคุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร นากินี เขมือบศพของเขาอย่างโหดเหี้ยม มันคือรางวัลของนากินีครับ การตายของชายคนนี้นะครับ ไม่ได้มีการตามหา มีเพียงแค่รายงานที่ว่าเขาหายตัวไปเท่านั้น ไม่มีใครรู้นะครับว่าเขาตาย และถ้าแฟรงค์นั้นไม่ได้บังเอิญไปโผล่ในความฝันของแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งในตอนนั้นนะครับจิตของเขาเชื่อมโยงกับโวลเดอมอร์อยู่แล้วก็ ไม่มีใครรู้ครับว่าเขานั้นถูกฆาตกรรมไปแล้ว กระทรวงจะไม่แยแสแฟรงค์เลยด้วยซ้ำว่าหายตัวไปอย่างปริศนา และแน่นอนครับว่าจะไม่มีการตรวจสอบใดๆทั้งสิ้น ในฐานะของชายสันโดษที่อาศัยอยู่ตามลำพัง แฟรงค์ อาจจะถูกละเลยไปก็ได้ หากไม่ใช่เพราะว่าแฮร์รี่พอตเตอร์และความสนใจของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ ที่ยอมจ่ายเงินให้กับหนังสือพิมพ์ของมักเกิลให้ออกข่าวชายผู้หายตัวไปแล้วล่ะก็ จะไม่มีใครทราบเลยครับว่าแฟรงค์นั้นได้ตายไปอย่างปริศนาแล้ว เอาละครับ เรื่องราวที่ผมพูดมาเนี่ยยอมรับตามจริงเลยว่าหดหู่มาก เอาจริง เราเป็นผู้อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ แต่อย่างที่ผมคิดนะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะ ไม่ค่อยรู้ detail อะไรพวกนี้และไม่ค่อยใส่ใจมันด้วยซ้ำ แต่อย่างที่เรามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังครับว่า detail พวกนี้เนี่ยพวกเราไม่ควรพลาดจริงๆครับ มันเป็นเรื่องเล็กๆนะ แต่มันเป็นฟันเฟืองที่ สามารถขับเคลื่อนโลกเวทมนต์ได้ เพราะว่าการตายของแฟรงค์เป็นอีกหนึ่งสิ่งครับ ที่ทำให้อัลบัสรู้ว่าโวลเดอมอร์อาศัยอยู่ที่ลิตเติ้ลแฮงเกอร์ตันอยู่ระยะหนึ่ง แม้ว่ามันจะไม่สำคัญมาก แต่มันก็เป็นข้อมูลที่สำคัญอยู่หน่อยนะฮะ แต่ยังไงซะ บนโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรื่องราวพวกนี้เนี่ยผมก็อยากจะ ให้ทุกคนนะครับ ช่วยๆกัน ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบโศกนาฏกรรมของแฟรงก์ ไบรส์บนโลกความจริงของเรานะฮะถ้าเป็นไปได้นะครับผมอยากจะชักชวนให้เพื่อนๆทุกๆคนที่กำลังดูคลิปอยู่เนี่ยรณรงค์ช่วยๆกันนะครับ เท่าที่แบบช่วยไหวอะฮะเอาแค่แบบกำลังเราของเราคนเดียวก็พอฮะเท่าที่เราช่วยไหว อย่าปล่อยให้คนที่เราเนี่ยมองว่าเขาแย่เพราะว่าคำจากปากคนอื่นน่ะอะไรประมาณพวกนี้ เราอย่าตัดสินคนอื่นเขาแบบนั้นฮะ ผมอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยๆกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ทุกๆคนแหละครับผมอยากให้เราเนี่ยมีความ อารีให้กันและกันเนาะ แต่และก็แน่นอนครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ย จะมีความรักกับ คลิปนี้เหมือนกัน <laughs> และถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะหวังมากๆเลยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดแชร์เพื่อให้เพื่อนของทุกคนครับได้มาดูด้วยกันและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ